ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
พร้อมทั้งเปิดกรวยดอกไม้ พระบรมฉายาลักษณ์ ท่านประธานและผู้เข้าร่วมถวายความเคารพ
วันนี้เราจะต้องเป็นคนละสองจุดนะคะหนึ่งก็คือรายงานจังหวัดนรา
ดูที่จุดนิทรรศการ แล้วท่านก็จะออกจากห้องประชุม
โรงเรียนพระดุงมาศ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โรงเรียนบ้านโบเกซาโมงมิตร โรงเรียนบ้านมะนังกาหญิง โรงเรียนบ้านมะนังปันยัง โรงเรียนบ้านไร่พญา โรงเรียนบ้านสวนพลู โรงเรียนบ้านกาลิซา โรงเรียนบ้านกันมัว โรงเรียนบ้านเจาะเกาะ โรงเรียนเรียงราชอุปถัมภ์ เวียงสุวรรณวิทยาคม
สักครู่นะครับ
เรียบร้อยค่ะ แนบอกนะคะแนบอก
นุกรมไทยนะคะฉบับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกา
บังในหลวง
แจกซิโครตรอน แล้วก็มะเร็งโรคมะเร็งในเด็กแล้วก็เล่มนี้ก็คือตั้งแต่เล่ม1ถึง41นี่คืออยู่ในรัชกาลที่9แล้วก็
วันรักการอ่านนะคะสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสจะขับเคลื่อนให้เป็น
ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยหันหน้าตรงนะคะ
ถ่ายรูปแถวนะคะกับเรียนเชิญแถวที่1ค่ะ
โอเคครับ เปิดเลย สวย